เขาพยายามเข้ามาหามินตันในชีวิตจริง และเขาก็เชื่อว่าเขาสมรสแต่งงานกับหนูค่ะ เขาบอกว่าเขาเป็นเด็กตำรวจนะคะ เขาก็พยายามที่จะข่มขู่หนู เพื่อที่จะให้หนูไปมีอะไรกับเขา ซึ่งถ้ามันเป็นตามเนี้ยจริงๆอะตำรวจกลุ่มนี้ก็คือชั่วมากเลยนะคะ เขาบอกว่าเขามาสมัครงานเป็นรปภ.รักษาความปลอดภัยเพื่อมินตันโดยเฉพาะค่ะ
あいうえおかししたかきくけこんなにもさしすせソフトクリーム好き好きラブボンボ。
มาเนี่ย สวัสดีค่ะ มินตันดิงดองนะคะ มาเนี่ย คือสาเหตุที่มินตันทำคลิปนี้ขึ้นมาเพราะว่ามีหลายคนแชร์โพสต์ของโรคจิตที่ตามคุกคามมินตันเป็น ห้าร้อย กว่าแชร์แล้วนะคะ ก็มีหลายคนทักมาเตือนมินตันนะคะ มินตันก็ต้องขอบคุณทุกคนมากๆเลยค่ะ ทุกคนอาจจะตกใจกับโพสต์โพสต์เดียวที่เขาโพสต์นะคะ แต่ความจริงแล้วมันมีอะไรมากกว่านั้นค่ะโรคจิตคนนี้นอกจากเขาจะทำงานเป็นรปภ.รักษาความปลอดภัยของคน แล้วเขายังจะเป็นเด็กตำรวจด้วยค่ะ เขาก็สามารถเอาข้อมูลส่วนตัวของเรามาโพสต์มาแฉได้ค่ะ รวมถึงมินตันเองด้วย เขาก็เอาข้อมูลส่วนตัวของมินตันมาแฉเหมือนกันค่ะ ตอนแรกที่มินตันไม่ได้ออกมาชี้แจงเรื่องนี้ เพราะว่ามินตันก็กลัวข้อมูลส่วนตัวบัตรประชาชนของมินตันหลุดออกไปนะคะ แต่ว่าคนก็แชร์โพสต์ของโรคจิตคนนี้เยอะแล้ว มินตันก็เลยคิดว่าเป็นไงเป็นกันนะคะ ขอพูดเรื่องนี้เลยละกันค่ะ หนูเคยเจอโรคจิตมาเยอะนะคะ ถามว่ากลัวไหม หนูก็กลัวทุกครั้งที่เจอค่ะ หนูก็ไม่ได้เข้มแข็งอะไร แต่ว่าหนูก็ต้องทำงานต่อ แล้วก็ต้องเป็นมืออาชีพค่ะ ต้องกล้าไปงานอีเวนต์ ต้องโพสต์แจ้งว่าจะไปที่ไหนเวลามีงานต่างๆ แต่เวลาที่มินตันเจอโรคจิตนะคะ โรคจิตส่วนใหญ่นะคะ เขาก็จะมาคุกคามมินตันในโลกโซเชียล ในแชท ในคอมเมนต์ อะไรแบบนี้ค่ะ แต่ว่าโรคจิตคนนี้เขาพยายามเข้ามาหามินตันในชีวิตจริง และเขาก็เชื่อว่าเขาสมรสแต่งงานกับหนูค่ะ มินตันก็ไม่รู้นะคะว่าเขาเอาข้อมูลบัตรประชาชนที่อยู่ของมินตันมาจากไหนนะคะ และมินตันก็เคยย้ายบ้านย้ายที่อยู่หลายครั้งนะคะ แต่เขาก็ยังตามที่อยู่ของมินตันถูกนะคะ เขาบอกว่าเขาเป็นเด็กตำรวจนะคะ ทุกคนเขาสามารถหาข้อมูลจากตำรวจได้นะคะ แล้วข้อมูลเนี้ยก็เป็นข้อมูลจริงๆเลยนะคะ ทุกคน ซึ่งถ้ามันเป็นตามเนี้ยจริงๆอ่ะก็ตำรวจกลุ่มนี้ก็คือชั่วมากเลยนะคะ ที่เอาข้อมูลของประชาชนมาหาเงินเข้ากระเป๋า เดี๋ยวมินตันจะอ่านให้ฟังนะคะว่าเขาเอาข้อมูลของเราใช้ประโยชน์อะไรบ้าง อย่างโพสต์นี้นะคะ อันนี้คือไม่ใช่เฟซมินตันนะคะทุกคน เขาสร้างเฟซปลอมเป็นหน้ามินตัน ชื่อมินตันเป๊ะๆเลยนะคะ เขาบอกว่าโทษทีว่ะ กูเป็นเด็กตำรวจสายลับหนึ่งหนึ่งเจ็ด ข้อมูลของมึงกูเอาไปทำอะไรก็ได้ มึงมาเที่ยวกรุงเทพเมื่อไหร่ มึงโดนสายลับของพวกกูกระทืบแน่ แล้วเขาก็โพสต์ข้อมูลส่วนตัวของผู้ชายที่มีปัญหากับเขานะคะ ทั้งเลขบัตรประชาชนที่อยู่วันเดือนปีเกิดต่างๆ และเขาก็โพสต์ต่อนะคะว่านายณัฐวัฒน์สายลับหนึ่งหนึ่งเจ็ดยินดีช่วยผู้เดือดร้อนค้นหาข้อมูลมิจฉาชีพได้เร็วทันใจ ข้อมูลละ สามพัน บาท สายลับของเราจะส่งคนไปนำจับไม่เกินเจ็ดวันทำการ เฉพาะผู้เดือดร้อนจริงๆนะคะ อันนี้เขาก็แชร์โพสต์แฉข้อมูลของคนอื่นที่มีปัญหานะคะ ก็ให้เห็นว่าเขาทำได้จริงๆค่ะทุกคน อย่างโพสต์นี้เขาก็ประจานนะคะ เขาบอกว่าอย่าให้มันมีที่ยืนในสังคม แล้วก็โพสต์ชื่อนามสกุลที่อยู่เลขบัตรประชาชนนะคะ หรืออย่างโพสต์นี้นะคะ สายลับหนึ่งหนึ่งเจ็ดยินดีช่วยคุณหากโดนมิจฉาชีพหลอกเอาเงิน โกงเงิน ไม่ต้องแจ้งทนายให้เสียเวลาทางเรายินดีช่วยรวดเร็วทันใจ พร้อมกับเอาข้อมูลของคนอื่นมาโพสต์แฉด้วยค่ะ ก็เหมือนมิจฉาชีพที่หากินกับความเดือดร้อนของคนอื่นนะคะ แล้วก็ข้อมูลส่วนตัวของประชาชนที่เสียภาษีเนี่ย เขาเอามาใช้กันแบบนี้เหรอวะ เขาแท็กสถานีตำรวจภูธรช้างกลาง จังหวัดนครศรีธรรมราชและลมโชยด้วยนะคะ ซึ่งมินตันก็ไม่รู้ว่าเกี่ยวอะไรกับสถานีตำรวจภูธรช้างกลางนะคะ ถ้าหากว่าเป็นความจริงก็รบกวนช่วยออกมาชี้แจงด้วยนะคะ หรือว่าถ้าไม่ใช่ความจริงก็อยากให้ช่วยตามจับมิจฉาชีพที่แอบอ้างคนนี้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่างโพสต์นี้นะคะ อันนี้คือโดนเอาข้อมูลมาแฉแล้วก็คุกคามด้วยนะคะ เขาบอกว่าขออนุญาตทำประวัตินะคะ มิจฉาชีพกระจอก เขาก็ทักไปที่เพจเพจหนึ่งนะคะ แม่ค้าบอกว่ายังรับอยู่ไหมคะ เขาก็ส่งข้อมูลประวัติส่วนตัวของแม่ค้าไปให้ทันทีเลยอะ แล้วเขาบอกว่าไม่แล้วค่ะ ต้องตรวจสอบประวัติแล้ว ถ้าเลิกเป็นมิจฉาชีพได้ก็เลิกนะ เห็นอายุยังน้อยอยู่ ขออนุญาตทำประวัติไว้นะคะ ขอบคุณค่ะ เขาจะได้รู้ว่าเป็นพ่อค้ามิจฉาชีพค่ะ แล้วเขาก็ยังส่งไปต่ออยู่นะคะว่าค่าตัวพันห้าพอปะ ถ้าไม่อยากมีประวัติติดตัว มานอนกับเราได้นะ มาหาได้ที่นนทบุรีไซน้อย ขอผู้หญิงสองคน เขาบอกว่าถ้าไม่หาผู้หญิงมาให้สองคน ขอทำประวัตินะคะ มันเลวแค่ไหนทุกคนว่า นี่มันคือการข่มขู่และคุกคามทางเพศชัดๆเลยนะคะ แล้วไม่ใช่แค่นั้นนะคะ เขาบอกว่าเขามีพวกเป็นตำรวจที่สามารถสั่งกระทืบคนได้เลยนะคะ และเขาก็พยายามที่จะแฉแล้วก็ข่มขู่มินตันนะคะ คือทั้งชีวิตของหนูอะเด็กต่างจังหวัดคนหนึ่งไม่เคยทำเรื่องผิดกฎหมาย ไม่เคยเล่นการพนัน ไม่เคยเที่ยวกลางคืน คือชีวิตหนูมันไม่มีอะไรที่น่าแฉเลยอะแต่เขาก็พยายามที่จะแฉแล้วก็ข่มขู่หนู เพื่อที่จะให้หนูเป็นแฟนเขาไปมีอะไรกับเขา เขาก็เอาข้อมูลส่วนตัวของมินตันมาโพสต์ แล้วเขาก็บอกว่าข้อมูลบางส่วนยังไม่รวมประวัติข้อมูลเดบิตและประวัติค่าใช้จ่ายในแต่ละเดือนนะครับ คือมินตันก็ไม่เข้าใจนะคะว่าจะแฉประวัติค่าใช้จ่ายในแต่ละเดือนของมินตันเพื่ออะไร แต่ที่สำคัญที่สุดเขาเอาข้อมูลของมินตันและคนอื่นมาได้ยังไง เขาเป็นเด็กตำรวจ เขาทำงานร่วมกับตำรวจจริงๆหรือเปล่า คือเขาทำอาชีพเป็นรปภ.รักษาความปลอดภัยที่ไม่ปลอดภัยเลยนะคะ แถมยังเป็นภัยสังคมอีก อย่างโพสต์นี้เขาก็พยายามแฉมินตันนะคะทุกคน เขาบอกว่าหนูเป็นเด็กตำรวจก็เลยไปขอข้อมูลส่วนตัวของมินตันเพื่อเก็บไว้ หมายเลขบัตรประชาชนของมินตัน หนูได้มาแล้ว หนูชอบเขา หนูรักเขา แต่หนูทำผิดเอง หนูว่าจะไปบ้านเขา ก็คือเขารู้บ้านมินตันอะทุกคน แต่ในใจก็ไม่กล้าไป เพราะกลัวเดี๋ยวโดนดราม่า ข้าพเจ้าขอเปิดเผยข้อมูลของมินตันลงในโลกอินเทอร์เน็ต เพื่อให้เขากลับมามองข้าพเจ้ามากขึ้น เนี่ยค่ะทุกคนเขารู้จักหมายเลขบัตรประชาชนของมินตัน แล้วก็ที่อยู่ทุกอย่างค่ะ โพสต์นี้เขาก็พยายามแฉมินตันต่อค่ะ เขาก็บอกว่ามินตันทำคลิปทำนู่นนี่นั่นได้เดือนละรายได้เท่านี้เท่านี้ ที่เรารู้เพราะเราเก่งโซเชียล ความลับของมินตันจะถูกเปิดเผยเพราะเราเนี่ยแหละ มินตันก็อยากรู้จริงๆนะคะว่าเขาเอาข้อมูลต่างๆมาจากไหน เขาทำงานร่วมกับตำรวจจริงๆหรือเปล่า คือหนูอะเป็นคนที่รักความเป็นส่วนตัวมากเลยนะคะ รักความเป็นส่วนตัวถึงขนาดที่ว่าหนูไม่เคยบอกวันเดือนปีเกิดหรือว่าอายุให้กับใครเลย แต่อันนี้ทุกคนคิดดูดิ อันนี้คือมัน มัน มันไม่ใช่แค่วันเดือนปีเกิดอะ มันรวมถึงเลขบัตรประชาชน แล้วก็ที่อยู่หนู ซึ่งหนูมีความรู้สึกว่าหนูไม่ปลอดภัย เขาทำลายความปลอดภัย ทำลายจิตใจเรา เพื่อที่จะอยากมีอะไรกับเราแบบนั้นน่ะเหรอ ประเด็นต่อไปมินตันขอพูดเรื่องประเด็นคุกคามทางเพศนะคะ อันนี้เขาก็โพสต์ว่า ตอนที่ไปตีกะหรี่เรามักจะคิดถึงคนที่เราแอบชอบ ใช่ มินตันไง ไม่เบื่อกะหรี่แล้ว ผิวขาว ผิวน้ำตาล เสพมาหมดแล้วตอนเป็นทหาร แล้วก็อันนี้เขาก็ใช้เฟซปลอมที่เป็นชื่อมินตันหน้ามินตันโพสต์ว่า มาอยู่กรุงเทพไม่ได้กินยาคุมเลยสองเดือน แล้วไม่ได้กินสาเหตุที่ต้องทานยาคุมเพื่อ ป้องกันอาการเงียนไงคะ มินตันก็ไม่รู้ว่าเขาทำเพื่ออะไรนะคะ แล้วก็อันนี้เขาบอกว่าอยากไปดูหนังกับน้องมินตันจัง ไปดูหนังดูไม่จบแล้วค่อยไปมีอะไรกัน เปิดห้องฟรีพี่ออกเอง ข้าวฟรีห้องฟรี เปิดแอร์เย็นๆไอ้เต้า ถามว่ากลัวไหม ก็กลัวนะคะ คือมินตันเจอเรื่องแบบนี้มาตั้งแต่เด็ก คือมินตันทำเพจมาตั้งแต่เด็ก มินตันก็จะ เห็นข้อความการคุกคามทางเพศทางโซเชียล ซึ่งตอนนั้นหนูอยู่มอต้นแล้วก็เริ่มมีความรู้สึกว่า ชีวิตเรามันก็แบบนี้แหละ แล้วก็เริ่มมองผู้ชายลบๆนะคะ คือหนูพยายามมองข้ามเรื่องพวกนี้ไปเลย เพราะหนูไม่อยากไมเกรนขึ้น คือหนูเป็นโลหิตจางค่อนข้างรุนแรงนะคะ มันกินยาไมเกรนไม่ได้ หนูก็เลยพยายามไม่ไม่เครียดกับเรื่องพวกนี้ พยายามปล่อยผ่านไปไม่สนใจ เพราะพอคิดมากกับอะไรบางอย่างมันทำให้เครียดแล้วก็ กลัวที่จะเป็นซึมเศร้า แล้วแล้วเวลาปวดหัวมันทรมานนะคะ
ทุกคนคะ อันนี้คือโพสต์คุกคามล่าสุดที่เขาโพสต์นะคะ เขาก็พยายามบอกกับคนอื่นว่ามินตันมีอะไรกับเขาแล้ว แล้วก็มินตันเป็นคนจ่ายค่าโรงแรมค่าห้องเอง แล้วเขาก็เอารูปผู้หญิงถอดเสื้อที่ไหนมาก็ไม่รู้ แล้วก็บอกว่าเป็นมินตัน ซึ่งหุ่นผู้หญิงในรูปก็คนละทรงกับมินตันเลยนะคะ มินตันไม่รู้ว่าเขาทำแบบนี้เพื่ออะไร ต้องการจะบอกอะไร
อันนี้คือมินตันไม่ชอบมากๆเลยนะคะ อันนี้เขาแชร์รูปใหม่มาแล้วเขาก็บอกว่าพันห้าพอปะ เขาแสดงออกว่าเขาแบบเหยียดหยามผู้หญิงมากๆอ่ะ คือเนี่ยเพื่อนกูเพื่อนกูไม่สามารถซื้อได้ด้วยเงินนะคะ หรืออย่างอันนี้หมดนี้พันห้าไหวปะหกคนนี้หกคนหกวันยกเว้นมินตันหนูว่าน้ำเดียวหยุดสองวันไม่ไหวห้าห้าอันนี้คือของที่เขาส่งไปที่อยู่ ของมินตันนะคะ อันนี้พ่อกับแม่ก็ส่งมาให้ เขาใช้เฟซปลอมเป็นชื่อมินตันแล้วก็ภาพโปรไฟล์ของมินตันนะคะ เขาใช้หลอกคนอื่นไม่ว่าจะเป็นเทรดหุ้น โปรโมทเว็บพนันหรือขายของนะคะ อย่างอันนี้เขาก็บอกว่ามินตันไม่ได้ตอบแชทขอโทษด้วยนะคะ หนึ่ง งานเยอะคือมีงานหุ้น สอง หุ้นบริษัท สาม เฝ้ากาดหุ้นขึ้นหรือลง สี่ ซื้อขายหุ้นปตท.บางจาก แล้วเขาก็ลงรูปต่างๆ แชทอะไรต่างๆ ซึ่งเขาปลอมเป็นมินตันแล้วก็หลอกคนอื่นนะคะ รวมทั้งโพสต์ขายของใช้ของเขาด้วย อย่างภาพนี้เขาก็บอกว่าใครอยากมีรายได้เสริมทักแชทมาค่ะ แล้วก็อะไรอีกหลายอย่างนะคะ เดี๋ยวมินตันขึ้นให้ทุกคนดูคร่าวๆค่ะ ซึ่งอันนี้ก็เป็นแนวต้มตุ๋นนะคะทุกคน เขาเคยติดยาม้ายาบ้ามาด้วยนะคะ นอกจากติดยาแล้วเขายังแบบว่าค่อนข้างเชื่อในเรื่องสายมู แบบเชื่อในพระเจ้าอะไรแบบนี้ด้วยนะคะ อย่างอันนี้เขาก็บอกว่าใครแอบชอบมินตันระวังคุณไม้แอบทำยาสั่งตายให้ทานนะคะ มินตันเป็นห่วงที่คุณไม้ติดยาเสพติด แล้วก็อันนี้เขาบอกว่าน้ำปัสสาวะหรือฉี่ตัวเองสามารถรักษาโรคเบาหวานได้ ควรดื่มวันละสองแก้ว พระพุทธเจ้าเราท่านก็ดื่มค่ะ หรืออย่างรูปนี้นะคะ เขาบอกว่าเขามาสมัครงานเป็นรปภ.รักษาความปลอดภัยเพื่อมินตันโดยเฉพาะค่ะ แล้วที่น่ากลัวเนี่ยคือเหมือนเขามีอาวุธด้วยนะคะ อย่างโพสต์นี้เขาก็โพสต์รูปมีดดาบพร้อมกับแคปชั่นว่าใครจีบแฟนหนูรู้นะว่าจะโดนอะไร คือความจริงเขาเคยโพสต์รูปปืนด้วยนะคะทุกคน แต่หนูก็ไม่รู้ว่าเป็นปืนของเขาเองหรือว่าเป็นปืนของใครนะคะ ทำให้หนูคิดว่าเขาเป็นบุคคลที่อันตรายมากๆค่ะ แล้วไม่ใช่แค่นั้นนะคะทุกคนล่าสุดเขาจะชอบคิดว่าเขาได้แต่งงานกับมินตันแล้วนะคะ อย่างอันนี้เขาก็ทำใบสมรสปลอมขึ้นมานะคะ เขาบอกว่ามินตันเราสองคนเป็นแฟนกันแล้ว ใบทะเบียนสมรสก็มีแล้ว และมีอีกเรื่องหนึ่งค่ะทุกคน อันนี้คือมินตันไม่รู้ว่าจริงเท็จแค่ไหนนะคะ เขาบอกว่า เขารู้จักกับรปภ.หมู่บ้านมินตันนะคะ โพสต์นี้เขาบอกว่ารปภ.หมู่บ้านมินตันเก่ง ไม่มีใครจีบมินตันเลย กลัวมินตันหรือกลัวเราล่ะ เขาก็โพสต์รูปมินตันแล้วก็ใบ ทะเบียนในการสมรสนะคะ แล้วก็มีอีกนะคะทุกคนที่เขาจินตนาการว่าเขาพยายคือเขาพยายามทำให้คนเชื่อว่ามินตันกับเขาแต่งงานกันแล้ว อย่างอันนี้เขาก็โพสต์ว่าไม่ได้รับสายจากเพื่อนบอกว่าขอโทษเพื่อนหนูอยู่กับมินตันรับไม่ได้เดี๋ยวเกม อย่างอันนี้นะคะเขาก็มโนอีกนะคะว่าเขากับมินตันแต่งงานกันแล้ว เขาบอกว่าตอนนี้หนูได้จดทะเบียนสมรสกับมินตันและหนูดีใจมาก แปลกอย่างหนึ่งไม่ได้อยู่ด้วยกันกัดกันตายเลยไม่ไหว ก็คือเต็มไปหมดเลยนะคะที่เขามโนว่าเป็นสามีภรรยากับมินตัน และคือเขาดูหมกมุ่นกับเรื่องเพศมากๆเลยนะคะ เขาชอบโพสต์ในเรื่องที่แบบ ขอโทษนะคะที่หยาบเขาแบบแบบไปตีกะหรี่อะไรเงี้ย อย่างโพสต์นี้เขาก็บอกว่าไปตีกะหรี่สูงสุด ห้าพัน เพราะนอนค้างคืน เรื่องจริงแต่มันก็ไร้สาระนะคะ อันนี้คือเขาใช้เฟซปลอมที่ใช้ชื่อมินตันโพสต์นะคะทุกคน อย่างอันนี้เขาก็บอกว่า มินตันถ้าเธอมาเป็นแฟนเราเนี่ยเราจะรักเดียวใจเดียวเพราะเธอเป็นคนสำคัญ จะเลิกตีกะหรี่ด้วยจะเลิกสูบบุหรี่ด้วยจะเลิกกินเหล้าด้วยสัญญา หนูพูดแรงไปปะตอนมินตัน stream เกมออนไลน์หนูพูดว่าเราสองคนได้กันแล้วบอกเขาไปเถอะว่าเราสองคนเป็นแฟนกันแรงไปปะเขาชอบบอกคนอื่นว่าหนูกับเขามีอะไรกันแล้วเป็นแฟนกันนะคะ ทั้งๆที่แบบหนูไม่ได้รู้จักอะไรกับเขาเลย อย่างอันนี้เขาก็โพสต์ว่านัดผู้หญิงไว้เพราะโอนเงินมัดจำไปแล้วพันสองพอไปถึงห้องโรงแรมม่านรูดกะหรี่ถามหนูว่าทำไมชอบมินตันแล้วทำไมไม่ขอมินตันจุดๆๆล่ะหนูก็ตบกะหรี่คนนั้นไปหนึ่งที แต่กะหรี่คนนั้นตบหนูกลับ หนูโดน เรื่องแบบนี้มันต้องโพสต์บอกด้วย อ่ะหนูโดนตบไปห้าทีโดนเตะไปหนึ่งทีเจ็บเลยหนูถ้าไม่แก้ผ้านี่วิ่งหนีออกจากห้องไปนานแล้ว อย่างอันนี้ก็เรื่องเพศนะคะทุกคนเตือนกินเด็กโทษหนักมีโทษจำคุกหรือประหารชีวิตแล้วก็ใส่แคปชั่นว่าถ้ากินมินตันติดคุกปะคือแบบเขาก็คุกคามทางเพศคนอื่นไปวันๆนะคะ หรืออย่างอันนี้นะคะเขาก็เอารูปมินตันไปตัดต่อในคลิป TikTok นะคะ แล้วก็สื่อออกแนวทางคุกคามเรื่องเพศ อย่างโพสต์นี้ก็เงินเดือนออกแล้วนึกถึงภาพมินตันทุกทีตอนไปตีไม่รู้เป็นอะไรงงปะนึกถึงแฟนตัวเองทุกที คือตอนที่เขาไปซื้อบริการทางเพศอ่ะเขาชอบจินตนาการว่าเป็นมินตันนะคะ แล้วก็มินตันก็กลัวนะคะ กลัวว่าวันหนึ่งจะไม่ใช่แค่เขาจินตนาการแต่ว่าเขาเข้ามาทำร้ายมินตัน ย้ำอีกครั้งนะคะ เขาทำงานเป็นเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย แถมคุณมูนีเนี่ยเขายังแอบอ้างว่าทำงานกับสถานีตำรวจภูธรช้างกลาง ซึ่งเป็นเรื่องจริงหรือเปล่า อันนี้มินตันก็ไม่รู้นะคะ แต่ว่าข้อมูลทุกอย่างที่เกี่ยวกับมินตันที่เขาอยากรู้เขาก็ได้ไปหมดเลยนะคะ รวมทั้งของคนอื่นด้วย ซึ่งมันก็แปลกนะคะทุกคน แล้วทำให้เชื่อว่าเขาอาจจะมีเพื่อนเป็นตำรวจจริงๆค่ะ ส่วนโพสต์นี้ก็เป็นโพสต์ที่เป็นกระแสนะคะ คนแชร์ห้าร้อย แล้วก็ทำให้มินตันกล้าออกมาทำคลิปนี้นะคะ เพราะว่ามินตันก็กลัวข้อมูลส่วนตัวของมินตันรั่วไหลนะคะ แต่ตอนนี้ก็อยากจะทำคลิปออกมาเพื่อที่จะเป็นอุทาหรณ์ให้เด็กๆน้องๆที่ดูคลิปนี้ หรือน้องๆที่หัดเล่นโซเชียลนะคะแล้วก็เตือนภัยให้กับพี่ๆน้องๆที่ดูคลิปนี้อยู่นะคะ และที่สำคัญนะคะ คือมินตันอยากรู้ว่าใครที่คอยให้ข้อมูลต่างๆกับโรคจิตคนนี้ ถ้าเป็นตำรวจที่ร่วมมือกับโรคจิตคนนี้จริงๆ ตำรวจนั้นก็จะเป็นภัยสังคมที่น่ากลัวพอๆไม่แพ้กับรปภ.โรคจิตคนนั้นเลยนะคะ อันนี้คือมันมันหนักจริงๆแล้วนะคะทุกคน คือมันหนัก หนักมากๆถึงทำคลิปใครมีอะไรอยากจะแนะนำมินตันก็คอมเมนต์ได้นะคะ หรือว่าใครที่รู้จักโรคจิตคนนี้หรือเป็นญาติเขานะคะ ก็ช่วยเอาเขาไปรักษาทีนะคะ เพราะว่ามันเป็นภัยกับสังคมจริงๆค่ะ คือเขาไม่ใช่คนป่วยเฉยๆอะ แต่เขาเป็นคนป่วยที่เลวอะ ไม่ว่าจะเป็นคุกคาม ต้มตุ๋น หลอกลวง ข่มขู่ ใช้กำลัง คือเขาเป็นทุกอย่างเลยอะ เขา เขาเป็นโรคจิตที่เลว คลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์แล้วก็เป็นอุทาหรณ์ให้กับหลายๆคนได้นะคะ มินตันคิดว่าเรื่องแบบนี้มีสิทธิ์เกิดขึ้นกับใครก็ได้ทั้งนั้นนะคะ คือคนแบบนี้เขาก็อาศัยอยู่ร่วมกับพวกเราอะ ใครที่มีลูกมีหลานก็ช่วยกันเป็นหูเป็นตาดูแลกันด้วยนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนที่แชร์โพสต์ของโรคจิตแล้วก็ช่วยกันเป็นหูเป็นตาให้มินตันค่ะ บ๊ายบาย มาเนียว